หลี่ซิเย่ตอนที่ 3006 ปฐมบรรพบุรุษไปดูสักหน่อยสุดท้ายแล้วหลี่ชิเย่ยิ้มบางๆแล้วก้าวเท้าเดินทางมุ่งหน้าไปยังทิศทางที่มีเสียงกลองแว่วเข้ามา ได้เลยแห่พวกเราไปดูว่าพวกเขาเป็นคนหรือผีกันแน่กระบือดำขนาดใหญ่หัวเราะแห่แห่ทีหนึ่งยกเท้าขึ้นติดตามหลี่ชิเย่ไป ราชันแท้จริงเสื้อนอซวงลังเลนิดหนึ่งสุดท้ายนางก็เหินฟ้าตามไปติดตามหลี่ชิเย่มุ่งหน้าไปยังทิศทางที่มีเสียงกลองแว่วดังขึ้นมา ภายในใจของราชันแท้จริงเสื้อนอซวงที่มีความลังเลนั้นหาใช่เป็นเพราะนางลังเลที่จะไปเผชิญหน้ากับความมืดสิ่งที่นางลังเลในใจก็คือเมื่อเบื้องหลังของเรื่องถูกเปิดเผยออกมาเกรงว่ากล่าวสำหรับแดนลัทธิเซียนทั้งหมดแล้วมันคือผลกระทบที่หนักหน่วงยิ่งนี่แหละคือสิ่งกังวลในใจของนางและเป็นเหตุว่าเพราะอะไรนางจึงได้ลังเลนิดหนึ่ง หลี่ชิเย่ก้าวเท้าเข้าไปบนท้องฟ้าแม้ว่าดูไปแล้วเหมือนเดินช้าแต่ว่าหนึ่งย่างก้าวหนึ่งฟ้าดินทุกๆครั้งที่ก้าวเท้าออกไปก้าวหนึ่งภาพที่อยู่ตรงหน้าสลับเปลี่ยนไปไม่หยุดก้าวข้ามอาณาจักรแล้วอาณาจักรเล่า แม้จะกล่าวว่าที่ตรงนี้เป็นเพียงโลกใบเล็กแต่ว่าความกว้างขวางของมันเหนือกว่าระบบถ่ายทอดทางความคิดด้านลัทธิและสำนักต่างๆจำนวนมากอยู่เป็นอันมากทีเดียว ท่ามกลางแต่ละก้าวที่ก้าวข้ามไปนั้นสภาพที่เห็นตรงหน้าสลับเปลี่ยนไปไม่หยุดนิ่งก้าวข้ามที่ราบที่กว้างขวางก้าวข้ามทะเลสาบที่มีคลื่นโหมสาดซัดรุนแรงก้าวข้ามภูเขาที่สูงชัน แต่ว่าจากการที่พวกของหลี่ชิเย่ได้ก้าวเดินลึกเข้าไปแต่ละก้าวทิวทัศน์เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยยิ่งก้าวเดินลึกเข้าไปมากเท่าไหร่สภาพของภูเขาและแม่น้ำก็จะยิ่งแตกหักยับเยินมากยิ่งขึ้น จากการก้าวลึกต่อไปสามารถมองเห็นร่องรอยของสงครามทุกที่พื้นที่จำนวนไม่น้อยสามารถมองเห็นร่องรอยที่ยังคงหลงเหลือจากการร่วงหล่นลงมาจากท้องฟ้าของสนามรบโบราณและสามารถมองเห็นพื้นดินที่ถูกไถจนกลายเป็นหุบเขาแคบๆทั้งร่องรอยที่น่าสยอดสยองเอาไว้และสามารถมองเห็นพื้นดินไม่เกรียมเป็นหมื่นลี้ภูเขาจำนวนมากที่ถูกไฟเผาผลาญจนกลายเป็นหิน ยิ่งลึกเขาไปมากเท่าไรสิ่งที่มองเห็นยิ่งสยองขวัญมากยิ่งขึ้นเมื่อลึกเข้าไปจนถึงระดับหนึ่งแล้วมองเห็นพื้นแผ่นดินล้วนแล้วแต่ถูกยิงโจมตีจนทะลุผืนแผ่นดินกว้างขวางหนาแน่นแต่เดิมถูกยิงถล่มจนแหลกไม่มีชิ้นดีกลับกลายเป็นแผ่นดินผืนเล็กๆที่ลอยล่องอยู่บนท้องฟ้าบางแห่งแตกละเอียดกระทั่งท้องฟ้ากลายเป็นหลุมดำแต่ละแห่งที่น่ากลัวบาดแผลที่ทิ้งเอาไว้บนท้องฟ้าไม่สามารถฟื้นกลับคืนดังเดิมเป็นเวลานาน ขณะเดียวกันท่ามกลางท้องฟ้าที่แตกละเอียดนี้มองเห็นสุริยันจันทราและดวงดาวที่ถูกยิงจนแตกละเอียดลอยอยู่ย่อมสามารถจินตนาการได้ว่าการต่อสู้อย่างดุเดือดในครั้งนั้นมีสุริยันจันทราและดวงดาวจำนวนเท่าไรที่ถูกยิงถล่มจนแตกละเอียดและมีสุริยันจันทราและดวงดาวจำนวนเท่าไรที่ถูกยิงถล่มจนร่วงหล่นลงมาเสมือนดังดาวตกที่ตกลงบนผืนแผ่นดิน มองดูภาพเหตุการณ์ตรงหน้าจนรู้สึกสยองขวัญหลิวเยี่ยนไปที่ไม่เคยพบเห็นภาพที่อลังการสร้างความหวั่นไหวต่อจิตใจเช่นนี้มาก่อนมองดูจอมีสีหน้าที่ขาวซีด ราชันแท้จริงเสื้อนอซวงที่ดำรงอยู่ในฐานะแข็งแกร่งถึงเพียงนี้เมื่อได้พบเห็นภาพเช่นนี้แล้วถึงกับใจหายใจคว่ำแม้ว่านางจะไม่ได้เห็นการต่อสู้ที่ดุเดือดในครั้งนั้นด้วยตาของตนเองแต่ว่านางสามารถจินตนาการได้ว่าศึกสงครามที่เกิดณที่ตรงนี้ในครั้งนั้นช่างดุเดือดเพียงใดสร้างความสะเทือนหวั่นไหวต่อจิตใจเช่นใดและทำลายฟ้าดินจนพินาศย่อยยับอย่างใด กระบือดำขนาดใหญ่สูดดมกลิ่นอายฟ้าดินที่แตกหักเสียหาย และพึมพำขึ้นมาว่าสงครามปฐมบรรพบุรุษนะเนี่ยไม่ใช่แค่ปฐมบรรพบุรุษเพียงคนเดียวเกรงว่าจะเป็นการต่อสู้ระหว่างปฐมบรรพบุรุษด้วยกันจำนวนไม่น้อยนับว่าเป็นการใช้กำลังอำนาจอย่างไร้เหตุผลโดยแท้เป็นพลังที่แกร่งมากเหลือเกินนับว่าห้างเจียวหิงอก็มีความแข็งแกร่งยิ่งนักสามารถสร้างเรือเช่นนี้ขึ้นมาได้มีรากฐานที่มีความมั่นคงแข็งแรงถึงเพียงนี้มีหน้าเล่าจึงได้สิ้นเปลืองทรัพยากรของห้างเจียวหิงอไปเป็นปริมาณมหาศาลโลหะศักดิ์สิทธิ์หินเซียนที่อยู่ในคลังถูกนำมาใช้จนเรียกได้ว่าหมดคลัง บางทีพวกของปฐมบรรพบุรุษอัคคีพบกับการรุกรานของคนชั่วท่าทางของราชันแท้จริงเสื้อนอซวงก็ดูหนักแน่นจริงจังนางเองก็เข้าใจได้ว่าการศึกลักษณะเช่นนี้เป็นศึกสงครามระดับปฐมบรรพบุรุษจริงๆไม่ต้องไปพิจารณาถึงระดับการทำลายล้างแค่รับรู้ถึงกลิ่นอายที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในผืนแผ่นดินที่แตกยับเยินยังคงสามารถรับรู้ได้ แค่นางหนูเจ้าก็จงตั้งความหวังต่อไปเถอะข้าว่ามันไม่ได้ง่ายดายปานนั้นไม่ง่ายขนาดนั้นกระบือดำขนาดใหญ่หัวเราะกล่าวพร้อมกับแห่ กระบือดำขนาดใหญ่เขายึดถือเจตนาร้ายที่สุดไปศึกษาวิเคราะห์เรื่องนี้อย่างละเอียดแน่นอนการคาดเดาเช่นนี้ของเขาใช่จะไม่มีเหตุผลจะอย่างไรเสียเจ้ากระบือเฒ่าตัวนี้นับว่ามีประสบการณ์มากมายโดยแท้สายตาคู่นั้นของเขาร้ายกาจยิ่งนัก ภายในใจของราชันแท้จริงเสื้อนอซวงรู้สึกหนักอึ้งนางเองก็คาดการล่วงหน้าได้ว่าในครั้งนั้นได้มีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นภายในใจของนางเริ่มกระวนกระวายขึ้นมาหลี่ชิเย่ยิ้มยิ้มขณะมองดูท่าทีของราชันแท้จริงเสื้อนอซวงและกล่าวว่าไม่มีอะไรต้องไปกระวนกระวายมันต้องเป็นเช่นนี้อยู่แล้วทุกคนต่างมีทางเลือกของตนเองแค่ชนะหรือแพ้เท่านั้นชนรุ่นหลังไม่จำเป็นต้องไปแบกรับสิ่งใดเพื่อพวกเขา ราชันแท้จริงเสื้อนอซวงสูดลมหายใจเข้าลึกๆทีหนึ่งพยักหน้าด้วยความหนักแน่นจริงจังและกล่าวว่าที่พี่ท่านพูดมามีเหตุผล ในเวลานี้ข้างหน้ามีเทือกเขาขนาดยักษ์เทือกหนึ่งกั้นขวางอยู่ตรงนั้นผืนแผ่นดินผืนนี้ได้ถูกโจมตีจนแหลกไม่มีชิ้นดีไปแล้วดวงดาวจำนวนนับไม่ถ้วนที่ร่วงหล่นลงมาตกลงไปในบริเวณที่ลึกลงไปท้องฟ้าก็แตกละเอียด แต่ว่าเทือกเขาขนาดยักษ์เทือกนี้ยังคงพาดผ่านอยู่ตรงนั้นแม้ว่าเทือกเขาเทือกนี้ก็มีหอลายจุดที่ถูกยิงถล่มจนแตกละเอียดกระทั่งมีบางที่จะได้แตกละเอียดไปแล้วอย่างสิ้นเชิงแต่ทว่าสภาพโดยรวมของเทือกเขาดังกล่าวยังคงอยู่โดยยังคงสามารถรักษาความเป็นเทือกเขาทั้งเทือกได้มองจากระยะห่างไกลก็เหมือนเป็นมังกรยักษ์ที่ได้รับบาดเจ็บและขดตัวอยู่ตรงนั้น ขณะมองดูเทือกเขาเทือกนี้จากระยะห่างไกลก็สามารถรับรู้ได้ถึงกลิ่นอายที่ยิ่งใหญ่และสูงสุดของมันเหมือนว่าเทือกเขาลักษณะเช่นนี้ไม่ว่าใครก็ไม่สามารถก้าวข้ามไปได้ภายใต้กลิ่นอายลักษณะเช่นนี้ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตใดๆก็ต้องหวั่นเกรงอยู่สามส่วนไม่กล้ารุกล้ำแม้แต่ผู้ปราศจากชีวิตไม่ว่าจะเป็นกองกำลังทหารเป็นหมื่นพันหรือว่าจะเป็นผู้ดำรงอยู่ในฐานะได้รับการเคารพสูงสุดและนิยมความรุนแรงพวกเขาต่างอ้อมเทือกเขาเทือกนี้โดยไม่กล้าก้าวข้ามเทือกเขานี้โดยตรง กลิ่นอายที่แข็งแกร่งมากแม้แต่กระบือดำขนาดใหญ่ก็หยุดก้าวเดินต่อไปขณะที่เข้าไปใกล้เทือกเขาเทือกนี้ถึงกับอุทานขึ้นด้วยความตื่นตะลึงเมื่อรับรู้ถึงกลิ่นอายที่แผ่ออกมาจากเทือกเขาเทือกนี้ แกร่งมากราชันแท้จริงเซอร์นอซวงก็สะเทือนหวั่นไหวเช่นกันเนื่องจากกลิ่นอายลักษณะเช่นนี้แข็งแกร่งมากเหลือเกินแข็งแกร่งยิ่งกว่าระดับปราศจากผู้ต่อกรที่นางเคยพบเจอมาก่อนหน้านี้ นับว่าไม่ง่ายนักพันล้านปีผ่านไปยังคงไม่สลายไปหลี่ชิเย่มองดูกลิ่นอายที่ยิ่งใหญ่ไพศาลที่แผ่ออกมาจากเทือกเขาเทือกนี้แล้วพยักหน้าและเอ่ยขึ้นช้าๆเวลานี้หลี่ชิเย่นำพาพวกของราชันแท้จริงเซอร์นอซวงยังคงก้าวไปข้างหน้าโดยไม่คิดที่จะเดินอ้อมไปแต่ต้องการก้าวข้ามไป พี่ท่านโปรดหยุดและรีบกลับไปเสียจังหวะที่พวกของหลี่ชิเย่กำลังจะก้าวข้ามไปนั้นเทือกเขาเทือกนี้พลันส่งประกายแอวบวับทีหนึ่งเหมือนว่ากลิ่นอายของเทือกเขาทั้งเทือกได้เพิ่มสูงขึ้นเป็นอันมากเสมือนหนึ่งมังกรยักษ์ที่หลับไหลพลันลืมตาทั้งสองขึ้นมาอย่างนั้น ท่ามกลางเทือกเขาปรากฏเสียงที่แก่ง่อมดังขึ้นโดยเสียงที่แก่ง่อมดังกล่าวเหมือนผ่านการขัดเกลาของกาลเวลามาแข็งแกร่งทรงพลังพลันที่ได้ยินเสียงดังกล่าวก็จะบังเกิดความรู้สึกที่แน่วแน่ขึ้นในใจหลี่ชิเย่หยุดเดินเพ่งสายตามองไปยังบริเวณลึกเข้าไปในเทือกเขาที่อยู่ข้างหน้า แขกเผยตัวออกมาอย่าทำเป็นลึกลับซับซ้อนกระบือดำขนาดใหญ่กลับหัวเราะแหะๆร้องตะโกนเสียงดังไปยังบริเวณส่วนลึกของเทือกเขา ในใจของราชันแท้จริงเซอร์นอซวงกลับรู้สึกดีใจเนื่องจากตั้งแต่มาถึงโลกใบเล็กนี้แล้วเป็นครั้งแรกที่นางได้ยินเสียงของคนเป็น พลันที่กระบือดำขนาดใหญ่พูดขาดคำมองเห็นบริเวณลึกเข้าในไปหุบเขามีคนผู้หนึ่งก้าวเดินออกมา เป็นผู้เฒ่าที่สวมเสื้อสีเหลืองนวลคนหนึ่งบนตัวเหมือนเป็นผู้ไม่มีความด่างพร้อยโปรยปรายด้วยแสงสีประกายจันทร์ลงมาขณะที่เขาก้าวเดินมาช้าๆนั้นเสมือนดั่งเทพจันทราอย่างนั้น ผู้เฒ่ามีใบหน้าตอบกาลเวลาได้ฝากร่องรอยไว้บนใบหน้าของเขาแต่ว่าไม่ได้เป็นการขัดเกลาจนใบหน้าดูแก่ง่อมยิ่งขึ้นแต่กาลเวลาได้ตกผลึกบนใบหน้าของเขาภายใต้การขัดเกลาของกาลเวลาเหมือนว่าตัวเขากลายเป็นผู้ดำรงอยู่ในความสดใหม่ลึกซึ้ง แม้ว่าผู้เฒ่าผู้นี้ไม่ได้เผยกลิ่นอายปราศจากผู้ต่อกรใดๆออกมาแต่ว่าเมื่อเขายืนอยู่ตรงหน้าเทือกเขาก็จะให้ความรู้สึกผู้คนที่ไม่สามารถก้าวข้ามไปได้ตลอดกาลเขาก็คือผู้ที่ดำรงอยู่ในฐานะสูงสุด สหายเชิญกลับไปผู้เฒ่าก้าวเดินออกมาและคำนับทีหนึ่งการคำนับเพียงเบาๆของเขาฟ้าดินล้วนซาบซึ้งทำให้ผู้คนเกิดความรู้สึกนับถือขึ้นมา เขาคือราชันแท้จริงเสื้อนอซวงนึกถึงปฐมบรรพบุรุษที่อยู่ในตำนานคนหนึ่งเมื่อเห็นหน้าผู้เฒ่าผู้นี้แม้ว่านางไม่เคยพบเห็นมาก่อนแต่ว่าลักษณะของผู้เฒ่าผู้นี้เหมือนกับที่มีการบรรยายเอาไว้ในตำนานอย่างกับแกะ แต่ว่าเมื่อมองดูผู้เฒ่าผู้นี้อย่างละเอียดภายในใจของราชันแท้จริงเสื้อนอซวงรู้สึกหวั่นไหวยิ่งนางถึงกับเสียวสันหลังวาบรู้สึกหวาดหวั่นพรั่นพรึงในใจ เนื่องจากบนตัวของผู้เฒ่าผู้นี้ปราศจากความมีชีวิตชีวาแม้แต่น้อยหรือจะพูดอีกในหนึ่งเขาก็คือคนตายคนหนึ่ง ปฐมบรรพบุรุษคนหนึ่งไม่สิควรจะพูดว่าเป็นปฐมบรรพบุรุษคนหนึ่งที่ตายไปแล้วแล้วว่าจะไม่ให้ราชันแท้จริงเสื้อนอซวงต้องรู้สึกเสียวสันหลังวาบได้อย่างไรกันเล่า เป็นคนตายอีกคนแล้วกระบือดำขนาดใหญ่รู้สึกผิดหวังหลังจากที่ได้เห็นผู้เฒ่าผู้นี้แล้ว แต่ว่าเทียบกับสิ่งที่ปราศจากชีวิตก่อนหน้าแล้วไม่ว่าจะเป็นกองกำลังทหารหมื่นพันหรือบรรดาปราศจากผู้ต่อกรเหล่านั้นบนตัวผู้เฒ่าที่อยู่ตรงหน้าไม่ได้มีกลิ่นอายแบบที่พวกนั้นมีซึ่งก็คือพลังความมืด สหายเมื่อหลี่ชิเย่มองเห็นปฐมบรรพบุรุษที่ตายไปแล้วผู้นี้จึงคำนับและเอ่ยขึ้นช้าๆว่าข้าจะต้องผ่านไปทางนี้ให้ได้ ดวงตาทั้งสองของผู้เฒ่ายังคงมีจิตวิญญาณถ้าหากเป็นบุคคลทั่วไปเกรงว่าจะมองไม่ออกว่าผู้เฒ่าผู้นี้ได้ตายไปแล้วแต่ว่าไม่สามารถหลอกสายตาของพวกหลี่ชิเย่ไปได้ หนทางข้างหน้าอันตรายมากอย่าได้ตัวเองต้องเดือดร้อนผู้เฒ่าคารวะตอบแม้ว่าเขาเคยเป็นระดับปฐมบรรพบุรุษมาก่อนยังคงมีมารยาทดีงามมีน้ำใจเหนือผู้คน การที่ผู้เฒ่าลักษณะเช่นนี้มายืนอยู่ตรงหน้าเรียกว่าทำให้ผู้คนไม่รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ตายไปแล้วจริงๆอะไรคือความเดือดร้อนหลี่ชิเย่ยิ้มบางๆอาจจะเสียชีวิตและหรืออาจจะตกสู่ลัทธิมารนับจากนี้ไป ท่าทางของผู้เฒ่าดูให้ความเคารพกล่าวขึ้นช้าๆว่าสหายมีวาสนาดียิ่งรีบกลับไปเสียเถอะแล้วคิดหาวิธีที่รอบคอบที่สุด แหแล้วพวกท่านมีจำนวนเท่าไรที่ตกสู่ลัทธิมารกระบือดำขนาดใหญ่หัวเราะแห่แห่ทีหนึ่ง ท่าทีของผู้เฒ่าพลันเปลี่ยนไปฉับพลันก็สงบนิ่งเอ่ยขึ้นช้าๆว่ามือสะอาดไม่จำเป็นต้องล้างไม่เกี่ยวกับคนนอกอยู่ที่ใจของตนเอง สหายมีจิตที่แกร่งมากไม่ง่ายนักหลี่ชิเย่พยักหน้าและเอ่ยขึ้นช้าๆไม่อาจฝืนลิขิตสวรรค์เท่านั้นเองแม้ผู้เฒ่าจะตายไปแล้วแต่ยังคงเหมือนคนเป็นคนหนึ่งย่อมสามารถจินตนาการได้ว่าขณะเขายังมีชีวิตอยู่มีความแข็งแกร่งเพียงใดช่างน่าสยองขวัญเช่นใด ในครั้งนั้นได้เกิดเรื่องอะไรขึ้นที่นี่กระบือดำขนาดใหญ่เอ่ยถามด้วยความแปลกใจ ผู้เฒ่าไม่ยอมเอ่ยถึงเรื่องนี้กล่าวขึ้นช้าๆว่ารีบกลับไปเถอะหนทางนี้อันตรายไว้มีแผนการที่รอบคอบเสียก่อนค่อยคิดการก็ยังไม่สาย ตัวข้าก็คือแผนการที่รอบคอบหลี่ชิเย่กล่าวเรียบเฉยขึ้นมา แถมไม่ผิดท่านปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ก็คือแผนการที่รอบคอบมีเขาอยู่ทุกอย่างเรียบร้อยเจ้ากระบือดำขนาดใหญ่กล่าวพร้อมกับหัวเราะแห่ๆผู้เฒ่ามองดูหลี่ชิเย่พลันดวงตาทั้งสองพวยพุ่งเป็นประกายศักดิ์สิทธิ์ออกมาประกายศักดิ์สิทธิ์ดังกล่าวสยบหมื่นยุคสยบนิรันดร์ราชันแท้จริงเซ่อนอซวงในฐานะราชันแท้จริงยังต้องหวั่นไหวในใจพลังเช่นนี้ช่างแข็งแกร่งมากเหลือกินหาใช่สิ่งที่นางสามารถต่อกรได้อยู่แล้ว ตอนที่ 3007 สิ่งที่จิตยึดติดสายตาสยบนิรันดร์การเสมือนดั่งผู้ได้รับความเคารพสูงสุดเป็นนิรันดร์ที่ยืนอยู่ตรงนั้นด้วยสายตาที่น่าสยองขวัญเช่นนี้แม้แต่ราชันแท้จริงเซ่อนอซวงในฐานะราชันแท้จริง12ลัคนาก็รู้สึกสะท้านในใจกำลังความสามารถของผู้เฒ่าผู้นี้น่าสยองขวัญเหลือเกินนี่หาใช่ระดับปฐมบรรพบุรุษทั่วไปแต่เป็นระดับปฐมบรรพบุรุษที่มีกำลังความสามารถชั้นแดนลัทธิเซียน แม้จะเป็นคนตายแต่สายตาของผู้เฒ่าผู้นี้ยังคงน่ากลัวยิ่งนักเหมือนว่าความตายไม่ได้สร้างความเสียหายกับความไร้เทียมทานของเขาไม่ได้บั่นทอนอำนาจที่น่าเกรงขามของเขาให้อ่อนลง ชีวิตข้าหาไม่แล้วสิ่งที่มองไม่ขาดมีอยู่มากมายเหลือเกินในที่สุดผู้เฒ่าได้ละสายตากลับมาและทอดถอนใจขึ้นมาเบาๆกล่าวขึ้นช้าๆว่าหากสหายดึงดันจะเข้าไปข้าก็จะไม่ขัดขวาง ย่อมไม่ต้องสงสัยเฉกเช่นผู้เฒ่าที่แข็งแกร่งเช่นนี้ยังคงมองหลี่ชิเย่ไม่ขาดอย่าว่าแต่เขาได้ตายไปแล้วต่อให้เขายังคงมีชีวิตอยู่ก็ไม่สามารถแอบส่องเห็นถึงความลึกซึ้งพิสดารของหลี่ชิเย่ได้ ขอบคุณที่ออมมือหลี่ชิเย่แสดงคารวะแบบจีนหัวเราะและไม่ได้ให้ความสนใจในสายตาของผู้เฒ่าเมื่อครู่ว่าน่ากลัวเพียงใดช่างสยบจิตวิญญาณของผู้คนอะไรอย่างนั้นโดยที่เขาไม่ได้รับผลกระทบโดยสิ้นเชิง สหายมาด้วยเหตุอันใด ผู้เฒ่ากล่าวขึ้นช้าๆแขกมาเพื่อของวิเศษจะดูว่าข้างในนี้มีของดีเช่นใดเจ้ากระบือดำขนาดใหญ่หัวเราะแห่ๆและกล่าวโดยเป็นการพูดส่งเดชไปเท่านั้นเอง ที่นี่ไม่มีของวิเศษมีเพียงอันตรายเท่านั้นผู้เฒ่ามองไปที่กระบือดำขนาดใหญ่ส่ายหน้าและเอ่ยขึ้นช้าๆเจ้ากระบือดำขนาดใหญ่ทำท่ายักไหล่และกล่าวว่าหากคำพูดเช่นนี้ของท่านเกรงว่าแม้แต่ตัวท่านเองก็ไม่เชื่อครั้งนั้นเรือปราบปรามไกลพวกเจ้าได้บรรทุกเอาของวิเศษที่เป็นแก่นแท้ไปเท่าไรปฐมบรรพบุรุษเช่นพวกท่านได้นำเอาของวิเศษที่ปราศจากผู้ต่อกรไปเท่าไรใครจะไปเชื่อไม่มีของวิเศษ แม้แต่ฟ้าดินแห่งนี้ก็นับเป็นของวิเศษที่ยอดเยี่ยมมาก ผู้เฒ่าอ้าปากทำท่าจะพูดแต่ท้ายที่สุดได้ทอดถอนใจเบาๆรู้สึกสะเทือนใจยิ่งนักและกล่าวว่าของวิเศษย่อมทำให้ผู้คนจิตใจหวั่นไหวผู้คนจำนวนเท่าไรเสียชีวิตเพราะสิ่งนี้ แต่สิ่งที่ทำให้จิตใจพวกท่านหวั่นไหวไม่ใช่ของวิเศษหลี่ชิเย่กล่าวเรียบเฉยขึ้น แน่นอนคำพูดที่กระบือดำขนาดใหญ่พูดส่งเดชนั่นก็ไม่จำเป็นต้องไปถือเป็นเรื่องจริงโดยสิ้นเชิง คำพูดเช่นนี้ของหลี่ชิเย่พลันทำให้ดวงตาของผู้เฒ่าเป็นประกายเขามองไปที่หลี่ชิเย่และเอ่ยขึ้นช้าๆว่าสหายคิดว่าสิ่งใดที่สามารถทำให้จิตใจพวกเราหวั่นไหว โลกทั้งหมดหลี่ชิเย่กล่าวเรียบเฉยว่ามีเพียงโลกทั้งหมดเท่านั้นเลือกเพื่อโลกทั้งหมดดังนั้นจึงได้ปรากฏสถานการณ์ในวันนี้หาใช่เพราะของวิเศษอะไร ความคิดเห็นของสหายประเสริฐยิ่งเสียดายไม่ได้พบกับสหายขณะยังมีชีวิตอยู่ผู้เฒ่าอดที่จะกลัดกลุ้มใจและทอดถอนใจเบาๆทีหนึ่ง เมื่อผู้เฒ่าเอ่ยถึงตรงนี้ได้หยุดนิดหนึ่งมองดูหลี่ชิเย่แล้วกล่าวขึ้นช้าๆว่าสหายไปด้วยเหตุอันใดหรือ แค่เดินดูเท่านั้นเองไม่สามารถระบุว่าเพื่ออะไรทำไปตามอารมณ์เท่านั้นถือโอกาสทำไปอย่างนั้นหลี่ชิเย่ยิ้มกล่าวตามอารมณ์เอ้อระเหยไม่สะทกสะท้าน ผู้เฒ่าถึงกับนิ่งเงียบไปพักหนึ่งขณะที่หลี่ชิเย่หัวเราะและกล่าวว่าที่ตรงนี้ของพวกท่านยังไม่มีสิ่งใดให้ข้าต้องไปทำเป็นพิเศษลูกอุกาบาตลูกนั้นอาจจะมีแต่ว่าล้วนแล้วแต่ไม่ใช่สิ่งที่ข้าต้องการแน่นอนทะเลปูตู้ไห่คู่ควรให้ข้าไปสักครั้ง สหายต้องการเข้าไปในทะเลปูตู้ไห่หรือท่าทีของผู้เฒ่าดูคึกคักดวงตาทั้งสองเป็นประกายจะต้องไปสักครั้งหลี่ชิเย่กล่าวเรียบเฉยมากแต่ว่าด้วยคำพูดที่เรียบเฉยยิ่งนี้กลับแกร่งและมีพลังไม่ว่าสิ่งใดก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ผู้เฒ่าจ้องมองดูหลี่ชิเย่สุดท้ายเขาได้เอ่ยขึ้นช้าๆว่าบางทีสหายมีความยอดเยี่ยมเป็นที่หนึ่งไม่ควรเข้าไปยังทะเลปูตู้ไห่แดนสามเซียนต้องการสหายที่เป็นประเภทมีความยอดเยี่ยมเป็นที่หนึ่งเช่นนี้มาปกป้องต้องการสหายมาคอยสังเกตการจากที่สูง ข้าเป็นเพียงผู้ที่เดินทางผ่านมาเท่านั้นแดนสามเซียนเกี่ยวอะไรกับข้าหลี่ชิเย่หัวเราะและกล่าวว่าแดนสามเซียนย่อมมีผู้ที่จะไปคอยสังเกตการจากที่สูงเป็นต้นว่าพวกท่าน คำพูดเช่นนี้ของหลี่ชิเย่พลันทำให้ผู้เฒ่านิ่งเงียบไปพักหนึ่ง ทะเลปูตู้ไห่เป็นอย่างไรหรือขณะที่ผู้เฒ่ากำลังนิ่งเงียบกระบือดำขนาดใหญ่อยากรู้อยากเห็นจึงถามอย่างเชิงออกไป ไม่สามารถพูดให้เข้าใจได้ในประโยคเดียวไม่จบไม่สิ้นสิ่งยอดเยี่ยมนับไม่ถ้วนผู้เฒ่ามองหน้ากระบือดำขนาดใหญ่ทีหนึ่งยังคงตอบคำถามหยุดนิดหนึ่งและกล่าวว่าแต่ว่าทะเลปูตู้ไห่ในวันนี้ไม่ได้สงบอีกต่อไปมีอันตรายแฝงอยู่ในนั้น อันตรายเช่นใดกระบือดำขนาดใหญ่รู้สึกแปลกใจอย่างยิ่งแม้แต่ผู้ที่ดำรงอยู่ในฐานะเช่นเขาก็ไม่กล้าเหยียบย่างเข้าไปในทะเลปูตู้ไห่ง่ายดาย ผู้เฒ่าอ้าปากหมายจะพูดแต่ก็หยุดลงสุดท้ายมองดูกระบือดำขนาดใหญ่แล้วกล่าวขึ้นช้าๆว่าสหายอย่าได้เหยียบย่างเข้าไปจะดีกว่ามิฉะนั้นแล้วมันคือภัยพิบัติครั้งใหญ่ หากอันตรายก็ฆ่ามันเสียเพียงพอที่จะทำให้สงบเป็นหมื่นชาติหลี่ชิเย่เพียงยิ้มยิ้มเท่านั้นเองสำหรับความกังวลเช่นนี้ของผู้เฒ่า สหายสังหารมันได้หรือผู้เฒ่าสะดุ้งนิดหนึ่งจ้องมองหลี่ชิเย่รู้สึกไม่มั่นใจและหรือไม่อยากจะเชื่อนัก หากไม่รุกรานข้าข้าจะไม่ไล่ตามหลี่ชิเย่กล่าวเรียบเฉยว่าหากรุกรานข้าข้าไม่มีละเว้นไม่ว่าอยู่ในสถานะใดก็ไม่มียกเว้น คำพูดนี้ของหลี่ชิเย่พูดได้เรียบเฉยเหลือเกินแต่เผยให้เห็นจิตขององค์การฆ่าฟันสังหารสิ้นไร้ซึ่งความปราณีเมื่อพูดคำพูดนี้ออกมาก็คือหนักแน่นจริงจังไม่ว่าจะดำรงอยู่ในฐานะเช่นใดก็ไม่สามารถสั่นคลอนเจตจำนงที่แน่วแน่ของหลี่ชิเย่ได้ ผู้เฒ่ามองดูหลี่ชิเย่มองไม่ทะลุแต่ว่าเขายังคงมีความกังวลกล่าวขึ้นช้าๆว่าสหายระวังตัวด้วยนี่คืออันตรายใหญ่หลวงครั้งนั้นพวกเราทั้งหลายและปฐมบรรพบุรุษอัคคีครั้นเอ่ยมาถึงตรงนี้แล้วเขาได้หยุดนิดหนึ่งและไม่ยากจะพูดต่อ ท่านกับพวกปฐมบรรพบุรุษอัคคีเป็นอย่างไรกันหรือเจ้ากระบือดำขนาดใหญ่ได้ยินอย่างชัดเจนรู้สึกแปลกในอย่างยิ่งจึงเอ่ยถามขึ้น ผู้เฒ่านิ่งเงียบไปพักหนึ่งดูจะผิดหวังอยู่บ้างสุดท้ายเขาได้แต่เอ่ยขึ้นช้าๆว่าฟ้าดินอันตรายใจคนยิ่งอันตรายรักษาตัวด้วยกล่าวจบหันหลังเดินไปยังเทือกเขา เพราะอะไรท่านยังตายตาไม่หลับกระบือดำขนาดใหญ่ส่งเสียงดังขณะมองดูเงาหลังของผู้เฒ่าคำพูดนี้ฟังดูเป็นการเสียมารยาทอย่างยิ่งแต่กลับมากด้วยเหตุผล จะอย่างไรเสียเขาก็คือคนที่ตายไปแล้วอย่างไรก็ตามผ่านไปเป็นพันล้านปีเขายังคงอยู่ที่นี่สิ่งนี้ใช่ว่าเขายังตายไม่สนิทแต่เป็นเพราะเขายังมีจิตยึดติดที่ยังไม่สลายไปเหมือนดั่งเช่นเจ้ากระบือดำขนาดใหญ่ที่พูดว่าตายตาไม่หลับ ผู้เฒ่าหยุดก้าวเดินนิดหนึ่งหันหลังกลับมาและนิ่งเงียบพักหนึ่งและกล่าวว่าข้ารอคนกลับมาข้าต้องการคำอธิบายให้คำอธิบายต่อวิญญาณผู้กล้าทั้งหมดที่ตายไป พูดจบเขาหันหลังอีกครั้งและเดินกลับไปยังเทือกเขา ครั้งนั้นพวกท่านเป็นอย่างไรกันหรือปฐมบรรพบุรุษอัคคีลากระบือดำขนาดใหญ่ยังคงไม่พอใจกับคำตอบเช่นนี้จึงถามต่อเนื่องจากเขาตระหนักถึงปัญหาอะไรบางอย่างแล้ว แต่ว่าคราวนี้ผู้เฒ่าไม่ได้ตอบคำถามกระบือดำขนาดใหญ่ร่างเงาของเขาได้หายเข้าไปในเทือกเขาแล้ว เอาเถอะข้าก็จะไม่เปิดโปงมันแล้วหลังจากผู้เฒ่าหายตัวไปแล้วกระบือดำขนาดใหญ่ทำท่ายักไหล่และหัวเราะแหะๆเนื่องจากเขารู้คำตอบแล้ว ปฐมบรรพบุรุษจันทราเทพราชันแท้จริงเซอร์นอซวงกล่าวขึ้นช้าๆเมื่อผู้เฒ่าได้หายเข้าไปในเทือกเขาอย่างสิ้นเชิงแล้ว ราชันแท้จริงเซอร์นอซวงจดจำประวัติความเป็นมาของผู้เฒ่าผู้นี้ได้แล้วเขาเคยได้ฟังตำนานเกี่ยวกับปฐมบรรพบุรุษผู้นี้มามีความปราดเปรื่องน่าทึ่งยิ่งนักในฐานะที่เป็นปฐมบรรพบุรุษชั้นแดนลัทธิเซียนเขาเคยปราศจากผู้ต่อกรชั่วชีวิตแต่ว่าสุดท้ายกลับต้องตายและตายอยู่ที่ตรงนี้ ถูกต้องเป็นผู้เฒ่าผู้นี้เองกระบือดำขนาดใหญ่พยักหน้าและกล่าวขึ้นช้าๆว่าตาเฒ่าผู้นี้ในครั้งนั้นนับว่าร้ายกาจมากฝืนลิขิตสวรรค์ปราศจากผู้เทียบเทียมเสียดายยังคงต้องตายข้าดูว่าเขาน่าตายอย่างฉงนดังนั้นจึงตายตาไม่หลับ คนก็ตายแล้วก็แล้วกันไปเถอะหลี่ชิเย่หัวเราะและส่ายหน้าเบาๆกระบือดำขนาดใหญ่แห่ๆและกล่าวว่ามันก็ไม่แน่ข้าอย่างไรก็ได้อยู่แล้วถึงอย่างไรก็ไม่ได้เป็นญาติกับข้าแต่ว่าท่านก็เห็นแล้วเขาชัดเจนว่าเป็นการตายตาไม่หลับลองนึกดูระดับปฐมบรรพบุรุษชั้นแดนลัทธิเซียนที่ปราศจากผู้ต่อกรหมื่นชาติคนหนึ่งจะตายตาไม่หลับได้หรือ ถ้าหากพบเจอศัตรูที่แข็งแกร่งกว่าตนจะเป็นหรือตายเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วก่อนต่อสู้ชี้ขาด แล้วว่าจะเป็นไปได้อย่างไรที่ตายตาไม่หลับเล่า แห่แห่แห่เวลานี้เขาตายตาไม่หลับพวกท่านสามารถจินตนาการของตนเองได้ในครั้งนั้นได้เกิดเรื่องอะไรขึ้นเป็นเรื่องอะไรกันแน่ที่ทำให้ตัวเขาที่เป็นระดับปฐมบรรพบุรุษปราศจากผู้ต่อกรเช่นนี้ต้องตายตาไม่หลับไม่ยอมปล่อยวางความยึดติดเฝ้ารอคอยอยู่ที่นี่มายุคแล้วยุคเล่าแหกข้ามองว่าที่เขาเฝ้ารอคอยอยู่ตรงนี้หาใช่เป็นการเฝ้ารอคนรักของตนกลับมาแหกเกรงว่าจะเป็นคนที่ทำให้เขาต้องตายตาไม่หลับในครั้งนั้นกระมัง คำพูดของเจ้ากระบือดำขนาดใหญ่ฟังแล้วไม่ค่อยสบายนักกระทั่งเรียกได้ว่าเป็นการอาศัยเจตนาร้ายสุดๆไปพิจารณาคนอื่น แม้จะเป็นเช่นนี้ก็ตามแต่ว่าคำพูดที่ไม่น่าฟังของเจ้ากระบือดำขนาดใหญ่กลับพูดมีเหตุผลอย่างยิ่งลองนึกภาพดูระดับปฐมบรรพบุรุษปราศจากผู้ต่อกรผู้หนึ่งคือผู้ที่ผ่านภัยพิบัติมามากมายเท่าไรผ่านความอยุติธรรมบนโลกมามากมายเท่าไรต่อให้ต้องถูกคนเขาฆ่าตายจริงๆเขาคงไม่ตายตามไม่หลับง่ายๆเช่นนี้ หากถูกสังหารโดยผู้ที่แข็งแกร่งมากกว่าเขาปฐมบรรพบุรุษผู้นี้ก็ต้องตายอย่างไม่สะทกสะท้านแล้วแต่ว่าเวลานี้ปฐมบรรพบุรุษจันทราเทพคือตายตาไม่หลับจึงทำให้หลังจากตายไปแล้วกายไม่ดับสลาย เมื่อราชันแท้จริงเซ่อนอซวงได้ยินคำพูดเช่นนี้ของกระบือดำขนาดใหญ่แล้วถึงกับสะท้านในใจในครั้งนั้นได้เกิดเรื่องอะไรขึ้นกับพวกของปฐมบรรพบุรุษจันทราเทพกันแน่เล่า แม้ว่าราชันแท้จริงเซ่อนอซวงจะไม่รู้ถึงรายละเอียดและเรื่องราวที่ได้เกิดขึ้นในครั้งนั้นแต่ว่าจากคำพูดของกระบือดำขนาดใหญ่ก็สามารถคาดเดาออกมาได้เป็นความจริงที่ครั้งนั้นได้เกิดเรื่องที่ไม่มีผู้ใดรับรู้จริงๆบางทีคือเรื่องราวที่ไม่สมควรเล่าสืบต่อกันบนโลก ไปเถอะหลี่ชิเย่กล่าวเรียบเฉยว่าบุญคุณความแค้นระหว่างคนตายปล่อยให้คนตายเขาไปจัดการพวกเราเป็นคนเป็น แห่ต่อให้ข้าเป็นคนตายก็ไม่ให้ความสนใจกระบือดำขนาดใหญ่หัวเราะแห่ๆและกล่าวว่าถึงอย่างไรก็คือเรื่องนั้นแหละเรื่องย้อมแมวขายกระบือสุดหล่ออย่างข้าพบเห็นมามากแล้ว ปากของกระบือดำขนาดใหญ่ร้ายมากและมักจะอาศัยเจตนาร้ายสุดๆไปพิจารณาคนอื่นอยู่เสมอๆทว่ามักจะมีเรื่องราวมากมายที่เขาดันพูดถูกอยู่เสมอๆราชันแท้จริงเซ่อนอซวงนิ่งเงียบนางไม่สามารถไปวิจารณ์อะไรง่ายดายกับเรื่องราวของปรัชญาเมธี ภายใต้การนำของหลี่ชิเย่พวกเขาได้ก้าวข้ามเทือกเขาที่ทอดยาวบนท้องฟ้าเทือกนี้เดินทางเข้าไปยังบริเวณที่ลึกกว่านี้ หลังจากก้าวข้ามเทือกเขานี้ไปแล้วฟ้าดินที่อยู่ลึกเข้าไปถูกทำลายรุนแรงยิ่งกว่าเสียอีกสามารถมองออกกว่าในครั้งนั้นยิ่งลึกเข้าไปมากเท่าใดสถานการณ์การสู้รบยิ่งรุนแรงและยิ่งโหดร้ายทารุณ ท้องฟ้าที่ว่างเปล่านับไม่ถ้วนถูกทำลายจนแตกละเอียดปรากฏเป็นหลุมดำที่น่ากลัวอย่างยิ่งท่ามกลางท้องฟ้าที่แตกละเอียดจนไม่มีชิ้นดีทุกแห่งหนล้วนแล้วแต่ปรากฏช่องว่างที่มีอากาศไหลอย่างปั่นป่วนและสับสนวุ่นวายสถานที่บางแห่งกระทั่งปั่นป่วนแม้แต่กาลเวลา เมื่อใดที่เดินเข้าไปยังช่องว่างที่มีอากาศซึ่งไหลอย่างปั่นป่วนและหรือกาลเวลาที่ปั่นป่วนมักจะมีความเป็นไปได้ว่าจะต้องพ่วงเอาชีวิตของตนเองเข้าไปด้วยอยู่เสมอๆณฟ้าดินที่แตกละเอียดจนไม่ชิ้นดีเช่นนี้ต่อให้ปราศจากสิ่งที่อันตรายลำพังแค่มิติกาลเวลาที่แตกละเอียดก็มักจะทำให้ผู้คนยากที่จะก้าวเท้าออกไปแม้เพียงก้าวเดียวอยู่เสมอๆแน่นอนสำหรับผู้ที่ดำรงอยู่ในฐานะแข็งแกร่งขนาดนี้เช่นพวกของหลี่ชิเย่แล้วการที่จะก้าวข้ามอากาศและกาลเวลาที่ปั่นป่วนของช่องว่างเหล่านี้ใช่เป็นเรื่องยาก